เมียตัวแทน ตอนที่สิบสอง ตอนสายๆร้านอาหารของไร่สิงหราช พี่สิงห์ จันคิดถึงพี่จังเลยค่ะ หญิงสาวเซ็กซี่กระโปรงสั้นจูเดินแกมวิ่งเข้ามาหาชายหนุ่ม จัน มาได้ยังไงเข้าไปนั่งในร้านก่อนข้างนอกมันร้อน สิงหราชบอกหญิงสาวที่กำลังกอดแขนเขาแน่นอย่างไม่สนใจสายตาใคร คนงานมองหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เธอมีผิวขาวเป็นหยวกหน้าอกหน้าใจใหญ่โตเกินผู้หญิงทั่วไป นมเป็นนมเอวเป็นเอวเลยเว้ย จ้อยกลืนน้ำลายไปพูดไป ทะลึ่งแล้วมึงระวังกำนันทิวจะส่งลูกน้องมากระทืบ เอ็งไม่รู้เลยว่ากำนันทิวหวงลูกสาวคนนี้ขนาดไหน อีกคนบอกเพราะว่าชมจันทร์เป็นลูกสาวของกำนันทิว ฉันแค่ชื่นชมเธอเท่านั้นไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ดูเท่านั้นไม่ได้เอามือไปจับซะหน่อย จ้อยพูดหน้าทะเล้นจนทูลเอามือเขกกระบาลมันดังโป๊ก โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ ไปหาในสิงห์ดีกว่าเผื่อมีอะไรดีๆดูอยู่ตรงนี้ไม่มีของดีดูหรอก มันรีบเดินเข้าไปหาสิงหราชอย่างอยากรู้อยากเห็นทุกเรื่อง ให้มันได้อย่างนี้สิไอ้จ้อยเอ้ย ภายในบ้านสิงหราช วันนี้ป้าจะมาชวนหนูอันไปดูร้านอาหารที่ในสิงห์กำลังทำซะหน่อย จะไปดูครัวว่าเป็นยังไงบ้างหนูอันไปด้วยกันนะจ๊ะ ป้าสำเภาจะไปตอนไหนคะ พอดีหนูอันกำลังแกะสูตรขนมอยู่ค่ะถ้าเสร็จแล้วจะได้ลองไปซื้อแป้งมาหัดทำป้าว่าดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นป้าไปเตรียมข้าวกลางวันไปกินที่โน่นเลยดีไหม ดีค่ะนายสิงห์จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาที่บ้านอีก ไม่เสียเวลาสักหน่อยนายสิงห์อยากกลับมากินข้าวเที่ยงทุกวันต่างหาก นางยิ้มอย่างคนที่เข้าใจโลก ข้าวใหม่ปลามันก็เป็นอย่างนี้ เวลาต่อมา จันกลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ เธอบอกให้ชายหนุ่มดีใจสิงหราชได้แต่พยักหน้ารับรู้ ถึงแม้เขากับชมจันทร์จะเคยรู้สึกดีต่อกันแต่มันเป็นอดีตที่นานมาแล้ว ดีแล้ว จะมีที่ไหนดีเท่าบ้านเราไม่มีอีกแล้ว เขาบอกอย่างเป็นกลางๆพี่สิงห์เลิกกับยายฟ้าแล้วใช่ไหม จันรู้ได้ยังไง เขาถามอย่างสงสัย พี่สิงห์คะเขารู้กันทั้งอำเภอแล้วนะคะเรื่องงานแต่งพี่สิงห์ที่โดนยายฟ้าหนีตามผู้ชายคนอื่นไป จันเสียใจด้วยนะคะ พี่ไม่คิดอะไรแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้ว เขาบอกด้วยสีหน้านิ่งๆพี่สิงห์ยังมีจันอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชมจันนั่งเบียดชายหนุ่มนมแนบชิดหน้าอกกว้างอย่างไม่เกรงสายตาผู้ใด แต่พี่แต่งงานแล้วจันทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสมนะ พี่กลัวจันจะเสียชื่อเสียง แต่จันไม่สนใจ ในใจจันมีพี่สิงห์อยู่ตลอดเวลาแล้วจันก็รู้ว่าอัญชันเป็นแค่เมียตัวแทนเท่านั้นไม่ใช่คนที่พี่รักสักหน่อย สายตาท้าทายพร้อมให้ชายหนุ่มเป็นเจ้าของ พี่สิงห์อย่าลืมสิว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราสองคนก็เคยรู้สึกดีๆต่อกัน นิ้วมือเรียวเริ่มไล่เป็นปูไต่ไปตามขาของชายหนุ่มที่เธอนั่งเบียดอยู่ เฮ้ย พี่ว่าเราสองคนเว้นระยะห่างกันหน่อยดีกว่าไหม ไม่ดีค่ะ จันรักพี่สิงห์แล้วจันก็มาก่อนคนอื่นด้วย สายตานั่นทำให้ชายหนุ่มคิดหนักเขาก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนมาจากไหนยิ่งช่วงนี้ทำงานจนไม่มีเวลาไปปลดปล่อยในเมืองพอโดนกระตุ้นหน่อยมันก็เริ่มแข็งโตภายใต้กางเกงยีน เขานั่งนิ่งให้ชมจันเบียดและป้อนขนมที่เธอซื้อมาฝากโดยไม่คิดอะไร รถกระบะวิ่งเข้ามาจอดช้าๆใกล้กับร้านอาหาร ชิบหายแล้วงานนี้นายสิงห์ชะตาขาดแน่ๆเลย จ้อยผู้แสนรู้รีบวิ่งเข้ามาเปิดประตูรถให้อย่างรวดเร็ว คุณอันจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับ ป้าสำเภามองอย่างไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมาแค่นี้จะต้องบอกก่อน ทำไมจะต้องบอกเองด้วยหนูอันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของเธอ เองไม่เกี่ยวสักหน่อย แหมแหมแหมป้าก็คนมาเป็นห่วงทำไงได้ล่ะ น่าสงสัยนะเองอะ มามาช่วยกันขนของเข้าไปในครัว นางสำเภาเอ่ยบอกจ้อยที่ขนของไปมองหน้ามองหลังไปจนนายทูลเดินเข้ามาและเอ่ยถามป้าสำเภาออกไป ขนของมาทำไมไม่บอกคนงาน สวัสดีค่ะลุงทูล หนูอันกับป้ามากันเองได้ของนิดเดียวนายทูลช่วยสองสาวขนของลงจากรถส่วนจ้อยพยายามพูดคุยเสียงดังให้คนในร้านได้ยิน ใครอยู่ข้างในว่างๆไปช่วยคุณอันขนของลงจากรถด้วยนะครับคุณอันมาครับ นายสิงห์ครับนายสิงห์ สิงหราชที่ได้ยินก็สะดุ้งขึ้นมาทันทีเขาผละตัวออกจากชมจันทร์ที่นั่งแทบจะสิงร่างเขา พี่ขอไปดูหน่อยไอ้จ้อยมันโวยวายอะไรของมัน น่ารำคาญจังเลยคนพวกนี้ หญิงสาวบ่นอย่างไม่พอใจทำให้บรรยากาศที่ดีของเธอเสียไป มันเอะอะโวยวายอะไรกันวะไอ้จ้อย สิงหราชเดินไปที่หน้าร้านกะจะด่าลูกน้องแต่สายตามองไปเห็นอัญชันที่กำลังเดินมากับนางสำเภาและนายทูล หนูอันมาได้ยังไงวะ เขามองอัญชันสลับกับหญิงสาวที่นั่งไขว่ห้างอยู่ อ๋อ เดี๋ยวเด็กนั่นมาเหรอคะ ชมจันทร์ลุกขึ้นมามองอย่างเหยียดหยามเมื่อได้ยินสิ่งที่ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น ใช่ครับ พี่ว่าพวกเราออกไปข้างนอกดีกว่าไหม ไม่ต้องรอคำตอบชายหนุ่มเดินนำหน้าออกไปและยิ้มให้อัญชัน หนูอันมาเมื่อไหร่ครับ จะมาทำไมไม่บอกก่อนพี่จะได้ออกมารับเราเอง สิงหราชเดินไปดึงของในมืออัญชันมาถือไว้เอง นายสิงห์มีอะไรหรือเปล่า ดูหน้าตาแตกตื่นยังไงก็ไม่รู้ ไอ้จ้อยอีกคนมันเป็นอะไรของมัน นางสำเภาถามนายสิงห์แต่ยังไม่ได้คำตอบก็เห็นชมจันทร์เดินสับขาเป็นนางแบบออกมา ว่าแล้วต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่แน่ นางสำเภาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงรู้ทันทำให้ชายหนุ่มยิ้มแห้งๆสวัสดีค่ะพี่จันสบายดีไหม หนูอันทักทายอย่างเป็นทางการจนทำให้ชมจันหน้าเจือนแต่แป๊บเดียวก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเสแสร้ง สบายดีจ้า ว่าแต่หนูอันตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะ เข้าไปข้างในกันดีกว่าข้างนอกมันร้อน ชายหนุ่มรีบชวนทุกคนเข้าไปในร้านไอ้จ้อยที่อยู่ใกล้ๆก็กระซิบบอก ไม่ร้อนธรรมดานะนายแต่มันร้อนมากๆด้วย บรรยากาศในร้านเริ่มตึงเครียด ไม่เจอหนูอันไม่เท่าไหร่แต่งงานซะแล้ว เสียดายจังนึกว่าจะได้หนูอันมาเป็นพี่สะใภ้เพราะเห็นพี่ดินตามเที่ยวไล่เที่ยวขื่อหนูอันอยู่ตั้งนาน พี่ก็เห็นอกหักงานการไม่ทำ วันๆเอาแต่นั่งเหม่อ ชมจันทร์เริ่มจีบปากจีบคอพูดยิ้มยิ้มเหมือนรักในตัวอัญชันมาก สิงหราชได้ยินก็กำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว คุณจันสวยมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนมาเที่ยวกับนายสิงห์หน้าตายังไม่สวยขนาดนี้เลย สงสัยจะจริงที่เขาว่าคนบ้านนอกไปอยู่กรุงเทพกลับมาแล้วสวยทุกคนเลย สำเภาอดแขวะไม่ได้ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่จันก็ยอมรับว่าบางครั้งความสวยก็ซื้อได้ด้วยเงินต้องใช้มีดหมอเข้าช่วยค่ะ พอดีจันรวยก็เลยสวยได้ คนรวยจะทำสวยยังไงก็ได้จ้า ชมจันทร์พูดยังไม่รู้สึกว่าถูกแขวะเธอภูมิใจในความสวยจากมีดหมอของเธอ ว่าแต่คุณจันมาที่นี่ไม่ทราบว่ากำนันทิวรู้หรือเปล่าคะ นางสำเภาถามขึ้นเพราะรู้ว่าสองบ้านนี้ไม่ค่อยถูกกัน คุณพ่อทราบค่ะว่าจันมาหาสิงห์เหมือนเมื่อก่อนไงคะ ชมจันทร์จีบปากจีบคอพูดก่อนที่จะนั่งลงเบียดสิงหราชจนเขาต้องลุกขึ้นไปยืนข้างๆเก้าอี้ที่อัญชันนั่งอยู่ทำให้ชมจันทร์ไม่พอใจ แต่นางสำเภายกยิ้มออกมาอย่างถูกใจ ตอนนี้นายสิงห์แต่งงานแต่งการแล้วคงทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้ นายสิงห์ทำอะไรต้องหัดเกรงใจเมียบ้าง คนงานก็เยอะแยะน่าจะรู้จักกาลเทศะบ้างนะ โตโตกันแล้ว นางสำเภาพูดขึ้นมาตรงๆจนชายหนุ่มทำหน้าเหลินหลาเขามองอัญชันที่ก้มหน้างุดอย่างไม่สบายใจต่างกับชมจันทร์ที่ทำเป็นไม่รู้ตัว ว่างๆจันจะมาช่วยพี่สิงห์แต่งร้านนะคะ พี่สิงห์รู้ใช่ไหมคะว่าจันเรียนด้านตกแต่งออกแบบมาพอดีเลย เออขอบใจนะ ชายหนุ่มที่ไม่รู้จะพูดอะไรเอ่ยขึ้นชมจันทร์เดินมาใกล้ชายหนุ่มและหอมแก้มเขาอย่างไม่เกรงใจสายตาผู้ใดทั้งสิ้น งั้นวันนี้จันไปก่อนนะคะ ว่างๆไม่มีอะไรจะทำก็โทรหาจันได้ตลอดเวลานะคะ จันยังใช้โทรศัพท์เบอร์เดิมค่ะ เธอเดินส่ายสะโพกไปมาอย่างเชิญชวนหันมายิ้มหวานทำตาชวนฝันให้สิงหราชโดยไม่สนใจสายตาคนอื่นที่มองมาอย่างตกตะลึงก่อนที่ชมจันทร์จะจากไปหล่อนวางระเบิดไว้กับอัญชัน ดีใจด้วยนะที่หนูอันได้แต่งงานกับพี่สิงห์ เธอกล่าวออกมาจากปากอวบอิ่ม แต่หนูอันรู้ใช่ไหม ว่าหนูอันไม่ใช่สเปคพี่สิงห์ อัญชันได้แต่นั่งฟังเงียบๆไม่พูดต่อความยาวกับเธอ พี่กับพี่สิงห์เราสองคนเคยคบหากันมาก่อนที่ยายฟ้าจะเข้ามาซะอีก แต่ยังว่าแหละรักแท้ย่อมมีอุปสรรค ชมจันทร์พูดเหมือนเป็นเรื่องปกติพร้อมกับมองอัญชันด้วยสีหน้าหยามเหยียดแต่ส่งยิ้มหวานให้สิงหราช อัญชันลุกขึ้นยืนประจันหน้ากับชมจันทร์และยิ้มให้เธอก่อนจะเอ่ยว่า แต่ว่าเรื่องของพี่จันกับนายสิงห์มันเป็นอดีตไปแล้ว ทุกคนที่ได้ยินก็ตกตะลึงไปเมื่อเห็นอัญชันในภาคที่สู้คน นางสำเภายิ้มออกมาอย่างพอใจ สิงหราชมองหน้าน้องแล้วยิ้มส่วนชมจันทร์แสดงสีหน้าบึ้งตึงแต่ครู่เดียวเธอก็กลับมายิ้มแย้มท้าทายใส่อัญชันเหมือนเดิม แต่พี่กำลังจะมาทวงพี่สิงห์คืนจากทุกคนที่แย่งเขาไป แล้วเด็กๆจืดๆอย่างหนูอัน ไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพี่หรอก พี่ไปก่อนนะคะ ฝากดูแลพี่สิงห์ด้วยนะ อีกไม่นานพี่จะกลับมาทวงคืน ชมจันทร์หัวเราะเบาๆอย่างเหยียดหยามแล้วเดินจากไป ทุกคนที่นั่งอยู่ทำได้แต่มองตามและหันมามองสิงหราชเขาไม่คิดว่าชมจันทร์จะทำจริงเธออาจจะแค่หยอกล้ออัญชันเล่นก็เป็นได้ อัญชันชวนป้าสำเภากลับบ้านโดยบอกว่าต้องแวะซื้อของเข้าบ้านอีกหลายอย่าง สิงหราชเดินเข้ามาหาอัญชันก่อนที่เธอจะขับรถออกไป วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาหนูอันไปซื้อของในเมืองเองนะ ไม่ดีกว่าค่ะ อัญชันไปกับป้าสำเภาได้ หนูอันเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมวันนี้พูดจาแปลกๆไป หญิงสาวหันมายิ้มให้สิงหราช หนูอันปกติดีค่ะ มีแต่ในสิงห์ที่ดูแปลกๆไปนะคะ ไอ้จ้อยเดินตามเข้ามาขัดจังหวะ ป้าสำเภาให้จ้อยมาตามคุณอันครับ จ้อยจ้อย มาช่วยหนูอันถือของหน่อย สองคนเดินผ่านไปเหมือนไม่มีสิงหราชอยู่ตรงนั้น นายสิงห์จะไปในอำเภอเลยไหม ได้เวลานัดกับกำนันทิวแล้วนะครับ สายตาชายหนุ่มมองไปที่อัญชันอย่างไม่วางตา ไม่รู้ตอนนี้หญิงสาวกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากคุยกับชมจันทร์วันนั้น บ้านกำนันทิว ชมจันทร์ลูกไปไหนมา คนเป็นพ่อถามอย่างเป็นห่วงที่เห็นลูกสาวคนเดียวไปไหนมาไหนไม่ยอมบอกตนเอง คุณพ่อคะ ลูกไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ ที่ไปไหนมาไหนต้องขออนุญาตคุณพ่อก่อนทุกครั้ง เธอบอกอย่างรำคาญคนเป็นพ่อ ที่นี่มันบ้านนอก เกิดอะไรขึ้นใครจะช่วยลูก เอาลูกน้องติดรถไปด้วย เวลาจะไปไหนมาไหน เพราะลูกสาวไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรนอกจากเป็นกำนัน แต่กำนันทิวรู้ว่าตนเองทำงานผิดกฎหมายหลายอย่าง มีศัตรูอยู่มาก จึงอยากให้ลูกสาวมีคนอารักขาเวลาไปไหนมาไหน หนูไปหาพี่สิงห์ คุณพ่อยังอยากให้หนูเอาลูกน้องคุณพ่อไปอีกไหม แต่หนูว่าที่นั่นคงไม่มีอันตรายอะไร แต่ว่านายสิงห์มันแต่งงานแล้ว ลูกจะไปหามันอีกทำไม ชาวบ้านรู้เข้ามันจะเอาไปนินทานะลูก แต่งงานได้ก็เลิกได้ หนูไม่สนใจใครหรอก คุณพ่อก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าหนูกับพี่สิงห์เคยคบหาเป็นแฟนกันมาก่อน หญิงสาวนั่งไขว่ห้างตามองพ่อมีประกายท้าทายแบบผู้หญิงที่ชอบเอาชนะ หนูจะทำทุกวิถีทางที่จะเอาพี่สิงห์คืนมาเป็นของหนูให้ได้ คุณพ่อคงไม่ว่าอะไรนะคะ พ่อไม่อยากให้ลูกพ่อพบกับความผิดหวังอีกแล้ว อะไรที่ทำให้ลูกพ่อมีความสุข พ่อยินดีจะทำทั้งนั้น กำนันทิวส่ายหัวกับความดื้อรั้นของลูกสาว แต่ในเมื่อลูกสาวตัดสินใจไปแล้ว มันคงยากที่จะห้ามปราม เขาเดินลงบันไดไป คุณพ่อกำลังจะไปไหนคะ เธอมองกำนันทิวพร้อมสมุนที่กำลังจะออกจากบ้าน พ่อจะไปอำเภอเสียหน่อย นัดสิงหราชไว้ จะคุยเรื่องโอนที่ดินที่คุณมีนาเพิ่งจะซื้อจากชาวบ้าน ถ้างั้นหนูขอไปด้วยนะคะ หญิงสาวยิ้มยังมีความหวังแม้จะเพิ่งจากชายหนุ่มมาก็ตาม คุณพ่อรอหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนะคะ เธอไม่รอคำตอบก่อนจะวิ่งเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เจ้าลูกคนนี้มันเอาแต่ใจตนเองจริงๆเลย บ้านจอมทัพนักการเมืองใหญ่
กำนันทิวเรื่องที่ดินว่ายังไงบ้าง
กรอกเสียงใส่โทรศัพท์
เจ้าของมันไม่ยอมขายครับมันไม่พอใจราคาที่เราให้
ปลายสายเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่ไม่ดีนัก
มาต้องการเท่าไหร่ หรือว่ามาต้องการลูกปืนเป็นของแถม
เสียงถามเกรี้ยวกราดอย่างวางอำนาจ
เดี๋ยวผมลองคุยกับมันอีกครั้งแล้วกัน ดีมากจัดการให้เรียบร้อยกำนันรู้ใช่ไหมอีกไม่นานที่ดินแถวนั้นมันจะมีราคา ฉันต้องการกว้านซื้อมันมาทั้งหมด
คนฟังคำสั่งอยากจะถอนใจ งานนี้มันช่างยากเย็นชาวบ้านเวลามีเรื่องมักจะไปปรึกษาสิงหราชทำให้การควบคุมลำบาก
อ๋อแล้วเรื่องไร่สิงหราชล่ะ พวกมันจะขายไหม เจ้านายครับมันยากมากเลยทั้งนายสินธุและคุณมีนาไม่ยอมขายให้แน่ๆครับ และตอนนี้นายสิงห์ลูกชายเจ้าของไร่มาดูแลเองยิ่งยากมากขึ้นอีกครับ ส่งคนไปรังควานมันให้มันอยู่ไม่ได้ ไม่นานมันก็จะขายเอง กดดันมันเข้าไปอีกเข้าใจไหม
นายจอมทัพออกคำสั่ง เพราะเขาก็โดนกดดันมาจากนายใหญ่อีกที กำนันทิวมองโทรศัพท์อดถอนใจไม่ได้
เจ้านายตอนนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่คิดจะทำอะไรก็ทำได้
กำนันพยายามให้เหตุผลกับนายจอมทัพ
ถ้าตอนนั้นคุณก้องภพไม่พาอิงฟ้าหนีไป ยอมให้อิงฟ้าแต่งงานกับนายสิงห์และให้อิงฟ้าหลอกล่อให้นายสิงห์โอนที่ดินให้เธอ หรือให้เธอกล่อมให้นายสิงห์ขายไร่คงง่ายกว่านี้ ใครๆก็รู้ว่านายสิงห์หลงอิงฟ้ามาก ส่วนอิงฟ้าก็หลงคุณก้องภพมาก
กำนันทิวพูดขึ้นมาทำให้นายจอมทัพชะงักไป
ฉันก็โมโหมันอยู่เหมือนกันมันทำเสียแผนหมด
นายจอมทัพพูดกับกำนันทิวและเขาได้ยินเสียงชมจันทร์ดังเข้ามาในโทรศัพท์ คุณพ่อคะหนูพร้อมแล้วค่ะ เราไปกันได้เลย ชมจันทร์เปลี่ยนเป็นกระโปรงสั้นสีแดงรัดรูปกำนันหันมามองลูกและเอ่ยบอกออกไป
พ่อว่าหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนดีไหม
ทำไมคะคุณพ่อมันไม่สวยเหรอคะแฟชั่นแบบนี้เขากำลังนิยมกันเลยนะคะ เธอหมุนตัวให้พ่อดูก่อนจะจับแขนกำนันทิวและควงแขนกันเดินไปอย่างสบายใจ ลูกสมุนเดินตามอย่างเร็วเป็นบุญตา นายจอมทัพได้ยินทุกอย่างเขายิ้มร้ายกาจออกมาเมื่อคิดแผนการร้ายได้
ผู้ชายทุกคนไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็แพ้มารยาผู้หญิงจนได้ รวมทั้งแกด้วย นายสิงห์ เฮ้ย ใครอยู่แถวนี้บ้างวะ
เขาตะโกนเรียกลูกน้องเสียงดัง
เจ้านายจะให้พวกเราทำอะไรเหรอครับ
ลูกน้องคนสนิทวิ่งเข้ามายืนใกล้ๆเพื่อรับคำสั่ง
ได้ข่าวไอ้ก้องภพบ้างไหมมันหายหัวไปไหน เออไม่ทราบครับ
มันยืนก้มหน้านิ่งไม่สบตาเจ้านาย
อย่างแกไม่รู้ว่าไอ้ก้องภพไปไหนมันก็แปลกแล้วคิดจะช่วยมันปกปิดหรือยังไง ใครเป็นเจ้านายแกกันแน่วะฉันรู้ว่ามัน
จอมทัพมองลูกน้องอย่างจ้องจับผิด แต่ไม่ได้คำตอบจากมันเช่นเดิม
อย่าบอกนะว่ามันพาเจ้าสาวของไอ้สิงห์ไปจริงๆนะ
ความเงียบเป็นคำตอบ
ไอ้สิงห์มันรู้ไหม
เขาถามต่อครั้งนี้มันสั่นหน้าปฏิเสธ
อ๋อ ถ้ามันรู้มันคงมาถลกหนังหัวไอ้ก้องภพแล้ว ผู้หญิงมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมต้องไปชอบผู้หญิงคนนั้น
เบอร์ก้องภพโทรเข้ามา
ว่าไงเจ้าลูกชายตัวแสบไปอยู่ที่ไหนบ้านช่องไม่ยอมกลับมาเลย
จอมทัพกดรับสายทันทีพร้อมกับถามลูกชายออกไป
คุณพ่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
ลูกชายถามคนเป็นพ่อ
รู้แค่ว่าแกกล้ามากที่พาเจ้าสาวของไอ้สิงห์มันหนีไป คุณพ่อแล้วมันว่ายังไงบ้าง
ก้องภพรู้ว่าสิงหราชเป็นคนจริงถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนพาอิงฟ้าหนีสิงหราชคงไม่เอาเขาไว้แน่
ไม่เห็นมันว่ายังไงมันเงียบมากเหมือนไม่มีเรื่องอะไรเลย เป็นไปได้ยังไงมันรักอิงฟ้ามากอิงฟ้าหายไปทั้งคนมันไม่บ้าตามหาแล้วครับ แล้วงานแต่งงานมันอีกไม่พังไปเลยเหรอครับ
กลายเป็นก้องภพตกใจกับสิ่งที่ได้ยินมา
งานแต่งงานเปลี่ยนตัวเจ้าสาวจากอิงฟ้าเป็นหนูอันแทนตอนนี้มันก็แต่งงานมีความสุขกับหนูอันไปแล้วนี่ หมายความว่าอย่างไงผมไม่เข้าใจมันเลย
จอมทัพหัวเราะเบาๆ
แกไม่ต้องเข้าใจอะไรหรอกรีบกลับบ้านมาแก้ปัญหาที่สร้างไว้ก็แล้วกัน